มาถือศีลแปดครับ ในช่วงวันหยุดแล้วก็ จะถือโอกาสมาถือศีลครับถ้ามีเวลาว่างก็จะมาถือศีลครับ มาพิจารณาตัวเองว่าเราทำผิดพลาดอะไรบ้างนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาก็ มานั่งพิจารณาตัวเอง ว่าเรามีสิ่งที่ผมเองก็ทำผิดพลาดไปนะฮะ คือ เรื่องที่ไปพูดใช้คำรุนแรงนะฮะ ไปด่าพระด้วยความโมโหนะครับไปด่าพระบาปกรรมติดตัวผมด้วยนะครับไปด่าพระ ปีนเสาพระธีระแล้วก็พระ มนัสนะครับ ก็ ต้องขอ ยังไง ขอแสดงความเสียใจด้วยขอโทษด้วยนะครับ เวลามันโมโหก็จะ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าในฐานะที่ผมเป็นพุทธศาสนิกชนนะครับ มันเห็นอะไรไม่ถูกไม่ควรก็ อดที่จะมาพูดมาว่ากล่าวตักเตือนไม่ได้นะฮะ และมันก็จะไปกันใหญ่นะครับอีกท่านหนึ่งก็บอกจะนัดผมที่ สนามหลวงวันที่31นะครับไป ผมไม่ไปแล้วครับ พระ ก็ว่าไป ตักว่ากล่าวตักเตือนไปคณะสงฆ์ผู้ปกครองก็ว่ากล่าวตักเตือนไปนะครับ ว่ากล่าวตักเตือนกันไปนะฮะ ผมก็จะ ไม่อยากพูดถึงเรื่องพระ นะครับ แล้วก็ พระมนัสที่สุราษฎร์ธานีที่ผมให้ หลวงพี่เติ้ลนะครับพระหลวงพี่เติ้ลนี่ท่านจบปริญญา7ประโยคแล้วนะครับ ท่านอยู่ที่สุราษฎร์พอดีนะครับท่านบอกว่าอยู่ที่สุราษฎร์ก็มาท้าญาติโยมท้านั่นท้านี่ ผมก็ ขอให้หลวงพี่เติ้ลเนี่ยลองไปตรวจสอบไม่ใช่ให้ลูกน้องผมที่เป็น ชาวบ้านไปตรวจสอบนะครับ ผมเองก็ไม่ไปตรวจสอบแล้วครับพระว่ากันไปในส่วนของพระนะครับในฐานะที่หลวงพี่เติ้ลบวช มา มากพรรษากว่านะครับปริญญาธรรมก็ได้มาถึง7ประโยคแล้วนะครับท่านก็ต้องไปดูหน่อยว่าพระมนัส กีบแก้วเนี่ย จำวัดอยู่ที่วัดไหน จะได้แจ้งผู้ปกครองคือเจ้าอาวาสหรือเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดว่ากล่าวตักเตือนกันไป ว่าท่านทำถูกต้องไหมอะไรไหมนะครับ แต่รู้สึกท่าน จะสติแตกไปแล้วนะครับ ถึงกะจะเข้าไปใช้น้ำมันราดจุดไฟเผา ผมว่าท่านเพี้ยนไปแล้วนะครับผมไม่อยากไปยุ่งด้วยกับพระนะครับแล้วก็ ไม่ต้องมาท้าผมแล้วครับท่านเป็นพระอย่ามาท้าผมเลยครับ นะครับท่านอย่ามาท้าผมเลย ผมไม่ไปแล้วครับผมไปผมก็ต้องไปกราบท่านไปยกมือไหว้ท่าน ครับ แต่ถ้าท่านสึกมาแล้วเนี่ย ท่านสึกมาแล้วนะครับท่านสึกมาแล้วเนี่ยท่านไม่ต้องมาท้าแล้วครับท่านติดต่อผมมาเลยครับ ผมก็จะไปพบท่านนะครับ ผมจะไปพบท่านครับ นะฮะ ผมมาพิจารณาตัวเองครับว่าผมทำผิดพลาดอะไรไปบ้างคนเราไม่มีใครไม่ทำผิดพลาดหรอกครับ ครับ เรื่องสจ.โต้งใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมพูดให้ฟังนะครับเดี๋ยวผมพูดให้ฟังนะครับ อ๋อผมไม่นั่นแหละครับพระ คืออะไรมันไม่ถูกไม่ต้องผมก็จะอดที่จะว่ากล่าวตักเตือนไม่ได้ในฐานะที่เรา เป็นพุทธศาสนิกชนนะผมมีเงินนี่ผมเก็บไว้ใช้ผมก็สบายสบายแล้ว ผมเก็บไว้ใช้ผมก็ชีวิตผมว่าผมก็สบายแล้วนะผมคงไม่ เอาไปสร้างโบสถ์หรอกครับ เงินผมไม่ได้ว่าหาได้ง่ายๆนะเก็บมาทั้งชีวิตนะครับหาพรรคพวกมาอะไรมาเนี่ยผมยังไปสร้างโบสถ์ หมดไปตั้ง14 ล้านบาทที่วัดป่ารกฟ้าตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน นะครับ เป็นประธานทอดกฐินก็เป็น20น่าจะ30ครั้งแล้วมั้งครับนะฮะ อะไรที่ คิดว่าจะทำให้พระพุทธศาสนายั่งยืนสถาวรสืบต่อไปเนี่ยผมก็จะ ทำนะครับ แต่ว่าเห็นพระที่นอกกรอบนอกแนวอะไรอย่างนี้มันก็ อดที่จะ ตำหนิติเตียนว่าไม่ได้ นะฮะ ว่าไม่ได้นะครับ แล้วผมไม่ได้ไปขู่จะไปขู่ท่านเลยนะครับ มันไร้ประโยชน์ครับที่จะไปขู่พระ ของผมเนี่ยนะครับ ผมจะเช็คว่าท่านอยู่ที่ไหนเนี่ยผมเช็คแป๊บเดียวครับไม่ต้องมีคนไปตามแล้วครับปะโถ ไม่นั้นผมจะจับคนร้ายได้เหรอ นะครับผมเช็คแป๊บเดียวครับท่านอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่จุดไหนผมตามได้ครับแต่ว่าผมไม่อยากยุ่งกับท่าน มีอะไรก็ออกมา ตักเตือนกันอะไรกัน <laughs> มีอะไรก็ออกมาตักเตือนกันเพราะมันจะทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อม นะครับ แต่ว่า มันก็อย่างนั้นวุฒิภาวะของแต่ละคนนะครับ มันก็ลำบากไปพูดไป คือพระผู้ใหญ่เขาเทศเขาสอนก็ดูทำท่าจะดีแล้วเดี๋ยวมันก็ติด ออกมา แขวะมาพูดมาอะไรไม่ได้นะฮะ พระว่าของพระไปครับสำนักงานพระพุทธศาสนาเขามีนะครับ ต้องมาท่านต้องกลับไปพิจารณาตัวท่านเองด้วยนะครับแต่ละท่านนะครับมาเนี่ย ท่านอย่ามาท้าผมเลยนะครับ มันไม่คู่ควรกันครับ ผมไปเจอท่านไม่ได้ <laughs> ผมเจอท่านผมก็ต้องกราบต้องไหว้ท่านเพราะท่านมีผ้าเหลืองคลุมตัวอยู่ไง นะครับ ผมกราบเรียนท่านเป็นครั้งสุดท้ายนะครับว่า ถ้าท่านสึกเมื่อไหร่เนี่ยนะ ท่านค่อยติดต่อผมมาดีกว่านะครับท่านสึกเมื่อไหร่ท่านค่อยติดต่อผมมาดีกว่านะครับ แล้วผมไม่ให้ ใคร ลูกน้องอะไรไปรบกวนท่านหรอกครับ ที่ว่าผมบอกให้ท่านธุดงค์ไปให้มันหายไปเลยนี่คือเวลาธุดงค์ไปในป่ามันจะได้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไง ท่านจะได้ไม่ต้องออกมาไร้ ออกมาพูดมาอะไรซึ่งมันไม่เข้าท่าเข้าทางครับ นะครับ ผมไม่ใช่คนใจบาป ไม่ใช่คนโหดครับ ในชีวิตนี้เชือดคอไก่แค่ตัวเดียวนี้ผมยัง เป็นบาปมาทั้งทุกวันนี้ เป็นบาปคาใจผมกระทั่งทุกวันนี้ ส่วนที่ผมไปวิสามัญคนร้ายนั่น ถือว่าเป็นการต่อสู้กันในขณะผมปฏิบัติหน้าที่ครับ ไม่เขาตายก็ผมตายนะครับ ยุติธรรมดีนะครับ บางคนหาว่าผมไปขู่พระธีระว่า วิสามัญคืออะไร คือเป็นคำพูดครับอาชีพผมอย่างเงี้ย คือท่านถามว่าธรรมะคืออะไรผมไม่รู้ครับธรรมะคืออะไร ผมจะ ไปรู้อะไรอ่ะตอบก็ไม่ได้นะครับ ตอบไม่ได้ผมตอบไม่ถูกหรอกครับแต่ถ้าเกิดผมไปถามพระท่านบ้างว่าวิสามัญคืออะไรวิสามัญฆาตกรรมคืออะไรมันเป็นศัพท์ ข้อหาทางกฎหมาย ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ปะทะกับคนร้ายและคนร้ายเสียชีวิตโดยตำรวจอ้างว่า เพราะเหตุปฏิบัติหน้าที่ ท่านก็จะตอบไม่ถูกตอบไม่ได้ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับไม่ใช่เอาไปขู่แล้วครับ ไม่ใช่ไปขู่ว่า <laughs> จะไปขู่พระว่าเดี๋ยวจะวิสามัญพระไม่ใช่ครับ นะฮะ แต่ถ้าผมบอกไอ้ห่าเดี๋ยวกูวิสามัญถ้าไอ้อย่างเงี้ยขู่พระครับ <laughs> นะครับ มันเป็นศัพท์ ที่เขาแจ้งข้อกล่าวหาครับแจ้งข้อกล่าวหานะฮะ ก็ ไม่พูดดีกว่านะครับเรื่องพระเปลืองตัวครับเปลืองตัวนะครับแล้วก็บาปคาใจผมด้วยนะครับ ผมเวลามา นั่งสมาธิเจริญภาวนาสมาทานศีลแปดแล้วเนี่ย วันนี้สมาทานศีลแปดเนี่ยพูดก็จะไม่มีคำโป้ปดมดเท็จเลยนะครับ แล้วก็ เวลาผมนั่งเนี่ยผมก็คิดว่าผม ไม่สมควรไป ด่าพระถึงเขาจะดีไม่ดีอะไรยังไงนะครับผมเป็นคนให้เกียรติพระเหลืองนะครับ